สวัสดีค่ะ ใครรู้จักบ้างนี่ต้นอะไร นี่คือต้นโสมไทยนะคะ ต้นโสมไทย ดูผิวเผินเหมือนต้นดอกไม้นะคะ แต่เมื่อไปศึกษาดูแล้ว มันมีประโยชน์มากเลย ช่วยในการบำรุงสุขภาพร่างกายของเราได้เป็นอย่างดี ตั้งแต่รากต้นใบดอกนะคะ สามารถรับประทานได้ค่ะ ก็สามารถนำไปผัดได้ ทำแกงส้มได้ ทำหลายอย่างได้นะคะ ก็ใครเจอก็อย่าคิดว่าเป็นดอกไม้นะคะ นี่คือโสมไทยนะคะ ขึ้นตามป่าข้างบ้านเรานะคะ สามารถเด็ดไปผัดไปกินได้เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีของเรานะคะ อย่าเดินผ่านนะคะ แต่ว่าให้เราแวะเก็บ เพราะนี่คืออาหารชั้นดีชั้นเลิศอย่างหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ หากว่าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตดูได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ